กระสุนเจาะเกราะ
โอ้
เจอกันลงรถ
เจอกันลงรถ
ศัตรูถูกทำลาย
แบบ
กระสุนโดนเป้าหมาย รถถัง1 นาฬิกา
โอ้ยมันถึกจังวะ
ระยะ500 เมตร
อ้อติดรถไฟเหี้ยนิดไหม
กระสุนเจาะเกราะ เราถูกยิง ทำการยิง กระสุนโดนเป้าหมาย
โอ้ยรถเฮียรถเอกลางแมปอีกจัดเลย
โอ้
ข้าศึกถูกทำลาย
13 นัด2ตัว กูจะบ้า
รถถัง 11 นาฬิกาใกล้มาก กระสุนเจาะเกราะ ทำการยิงได้ ทำการยิงได้
อะไรไอ้เหี้ย ลา
ข้าศึกถูกทำลาย กระสุนเจาะเกราะ เราถูกยิง
กูยังเกิดได้อีกไอ้เหี้ยแม่งให้กูตาย
ข้าศึกถูกทำลาย รถถัง 11 นาฬิกา
พอแล้วเหี้ย
ระยะ300เมตร
ถึกจังวะ เฮ้ยเกิดไม่หยุดเลยเดี๋ยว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 
เออกูเกิดไม่หยุด
เราถูกยิง
เกิดไม่หยุดเลย
เลย
พลขับสูญเสียการควบคุม คนยิงหมดสติไปแล้ว
เนี่ยกูวิ่งเข้าไปโยโร่เลย เฮียเจอผมแน่อ้าว
แต่จริงที่สับสินไม่เข้า แล้ว
เฮียกูวิ่งเข้ามาในแมปวิ่งเข้ามาในบ้านมันเลยเฮียเจอผมแน่ วิ่ง ว้าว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 มามาบุ
กระสุนโดนเป้าหมาย
นี่คาวบอยไอ้น้อง <laughs> คาวบอย
เราถูกยิง
คาวบอย
ศัตรูถูกทำลาย
สวัสดีครับ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอมตะไอ้เหี้ยที่กูชนไม่ให้มันอมตะนี่ นี่ ไอ้เหี้ยกูชนเนี่ยมันไม่อมตะได้
กระสุนโดนเป้าหมาย ทำการยิงได้
ไอ้เหี้ยมันด่ากูเลย
คือ ตัวรถถ้าตัวรถขยับมัน
เยี่ยมขยับไปเลย
ตรงไหนวะไม่เห็นตัว
นี่แหละ ตรงนี้แหละ
อ๋อได้ยินเสียงได้ยินเสียง เห็นละเห็นละ
กระสุนเจาะเกราะ
ซัดไปหนึ่ง
ข้าศึกถูกทำลาย
เอาเลยต้อมมันยิงกู
กูหาปืนขึ้นอยู่โอ้
โอเคสวย
ระวังปืนใหญ่
โอ้ย
แป๊บแป๊บคนปืนกูตุย
ไม่ กูจุ่ม
ตืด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 
เราถูกยิง
ตืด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 
พลขับหมดสติ
ตืดตืดตืด
วอลระวังคือมรณะไอ้สัตว์กูผ่านไม่ได้
ตืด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เย้
บรรจุกระสุนเจาะเกราะ
นี่
ข้าศึกถูกทำลาย
ทำอะไร ไอ้เหี้ย IS แม่งซับ
กระสุนเจาะเกราะ
HED จัด
แล้วก็ไออันเนี้ยไม่ต้องสนใจหรอกไอ้เหี้ยของเล่นคนรวย
ไอ้
หมดเลเวล95กับเลเวล100ไอ้เหี้ยแต่ว่า พวกมึงไม่มีทางทำได้หรอก
ไม่มีทาง
บรรจุกระสุน HE
กูก็ไม่มีทาง
อะไรนะบอทเหรอ
มอน
ไม่ใช่บท
อ๋อมัน
มันปลด
เออเล่นเอาสนุกก็พอเฮียอย่าไปเล่นท้าทายมากเลยท้าทายแล้วมันไม่ผ่านอย่าท้าทายเลย
กระสุนโดนเป้าหมายข้าศึกถูกทำลาย
เออ
ไม่มันปลดตัวละคร
ท้าทายแล้วทำให้เครียดแล้วไม่ผ่านอะไรเงี้ย
มัน
แต่ถ้าท้าทาย
ช่วยกู
ปลด
แล้วแบบ
ด้วย
ให้เราไอ้นี่มันปลด
มันสนุกไอ้ที่นี่ก็เออ
ช่วยกูด้วย
ให้เราอัพไอตัวละครให้เราได้ 100อ่ะ
ไอ้ ช่วยกูด้วย
ปกติเลเวล 90 ใช่ไหมล่ะ
อะไรวะเพื่อนเพื่อนกูเจอของดีเหรอ
ช่วยกูด้วย
บรรจุกระสุนระเบิด
มันเยอะมากเลย
โอ้ยของดี
ช่วยกูด้วย IS แม่งผ่านกูไป 2 คันแล้ว
ข้าศึกถูกทำลาย
<laughs> น่ะ เฮ้ยมันไม่เห็นนั่นน่ะ
รับ
ดับเครื่อง
ไม่เห็นก็เฮียแล้วมันหันปืนมาแล้วน่ะ <laughs> ไม่เอ้ย
เครื่องยนต์ ไหนไหนไหนยัง
เอ้ยไม่เห็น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  ซ้ายมึงอะ
เออ
บรรจุกระสุนระเบิด
สตาร์ทดิสตาร์ทดิ
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ไอ้แกสตาร์ทดิวะ
รับทราบกำลังเดินหน้า
<laughs> ตามหลังอีก
กระสุนโดนเป้าหมายศัตรูถูกทำลาย
ไอ้จิ๊บเมื่อกี้ IS ผ่านไป2 คันเลย IS 1 IS 2
ต้มมึงอยู่ได้ถึงกี่โมงอะต้ม
แย่แล้ว IS มันอยู่กับกู
เดี๋ยวทุกวันเนี้ยคนโทรมาแม่ง ถ้านะอีไล่กูไม่กล้าเลย
กูซื้อ
ว้า
ไอ้เต้า
เสียงมึงรู้ไหมเสียงนาฬิกาปลุกของกูเป็นอะไรอ่ะ ของกูเป็น ถ้าจะเป็นหน้าฟัง
กระสุนโดนเป้าหมายข้าศึกถูกทำลาย
ตื้อ ทำไม ทำไมล่ะครับทำไมถึงเอาแต่มองล่ะครับ เสียงนาฬิกาปลุกกูอะ
อืม
โอ้ย IS 2นี่คือมันไอ้พวกตระกูล IS นี่ซับ HE ดีจัดเลยวะ
โดยเฉพาะตอนมันหันหลังเนี่ย
กระสุนเจาะเกราะข้าศึกถูกทำลาย
อันนี้มันโดดเครื่องยนต์แล้วมันก็สะท้อนลงตายไป เฮ้ยเสียงขวา นี่กูต้องมาเก็บงานในบ้านตัวเองจริงเหรอ
เอ้ยหน้ามึงคันหนึ่งหน้ามึงคันหนึ่ง
เห็นละ
ฝั่งซ้าย
อ๋อฮะ วุ๊บ
บรรจุกระสุนระเบิด
เขียวเลยเนี่ย
กระสุนโดนเป้าหมาย
ก็ได้แล้ว นี่ไง
กระสุนเจาะเกราะ
แตกไป
ข้าศึกถูกทำลาย
กระสุนเหลือนัดเดียวแล้ววะเชื่อเติมต้องเติม โอเคเติมกระสุนไม่อั้น เฮ้ย จริง มีมาจริงๆเล็งรอเลย นี่ไง
กระสุนโดนเป้าหมายข้าศึกถูกทำลาย
หัวขาด IS 1เอ้ยไม่ใช่ KV85 นี่หว่าชื่อเขามิสโตะอายากะ อายากะเล่น QV85 ว้าว ไม่รู้ไม่สน เฮ้ย
เราถูกยิง
เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่ออกไอ้เติมไอ้เติมอยู่นี่
โอ้ของใหญ่
ของใหญ่
ยัง
เพื่อนเพื่อนกูเจอของดีว่ะ
เย้ ตื้อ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 นี่ไงแลกกันไปดี
เอือไม่ตายเอือ้
โอ
แม่งยิงใหญ่เลยสัส
กระสุนโดนเป้าหมายข้าศึกถูกทำลาย
เห็นเหรอเฮ้ยไม่เห็น
บรรจุกระสุนระเบิด
พลองตีดิง ช่างแม่งละเอาไอ้เฮียเนี่ย
กระสุนโดนเป้าหมายข้าศึกถูกทำลาย
มอง
เออนั่นไง
ตัวขาด
กระสุนเจาะเกราะ ศัตรูถูก
เย้ยเย้ยไอ้หน้าไอ้ลูกกระตา
เราถูกยิง
ไอ้ลูกกระตาเออ เออ เออโอ้โหเควี2 คันเลยว่ะในไซ เฮ้ยโย้ย ย้อยที ออกเลย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกมาอีก
เฮ้ย
เฮ้ยลูกใหญ่ 5,000
โอ้ ย5,000 ปอนด์
PE 8นี่
อิ่มทั้งฐาน
อะไรเนี่ย